ไอซ์รัชนก
โอ้โห
นะคะของพรรคประชาชนกับคุณไผ่ ลิกซ์นะคะซึ่งก็ต้องซูดปากกันเลยทีเดียวคุณไผ่
อืม
ลิกซ์นี่เป็นเลขาธิการของพรรคกล้าธรรมคุณผู้ชม
อืม
ฟาดกันไม่หยุดเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนี่ตั้งแต่เรื่องคุณกันจอมพลังแล้วถูกไหม
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วก็มาเรื่องอะไรอีกโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
คืออะไรที่พาดพิงคุณธรรมนัสเนี่ยคุณไผ่แกเขาจะมาโต้ให้
ค่ะ จะออกตัวเหมือนเป็นองครักษ์พิทักษ์ คุณธรรมนัสหรือไม่เออแต่ตอนนี้ลามมาจนถึงเรื่องการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินหนี้สินค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าถ้าใครเล่นออนไลน์และตามสองบุคคลนี้นะจะโอ้โห
อ่า โอ้โห
ซัดกันคนละหมัดหมัดหนึ่งสองหมัดผัดกันไปแบบนี้
เออเออเออ ฮะ
ขอมาดูคุณไผ่ ลิกซ์ก่อน
ครับ
คุณไผ่ ลิกซ์เปิดประเด็นนี้ด้วยการตั้งคำถามไปถึงคุณไอซ์ค่ะว่าบริจาคเข้าพรรค เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาทไอ้เงินเนี้ยที่ไปที่มาของเงินเอามาจากไหนเหรอเพราะมีเงินตอนเข้ามาเป็นสสในสามแสนบาทอยากจะรู้ที่มาของเงินบริจาคนะคุณไผ่บอก
อืม ฮะ
อาจจะไม่ใช่เงินจำนวนเยอะแต่ต้องบริสุทธิ์เสมอ
อืม
ทัวร์จะลงหรืออะไรจะลงไม่เป็นไรนะครับผมทำตามความถูกต้องครับ
อืม
ไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านจะไม่มีใครตรวจสอบได้
ครับ
นี่ไผ่ลิก
ล่าสุดล่าสุดไอซ์โอ้โหอันนี้ยาวกว่า ไอซ์ยาวกว่ามาเต็มเลยขุดคดีรถหรู บัญชีทรัพย์สินนะฮะบอกให้มาช่วยกันหาคำตอบว่าสุดท้ายทำไมคุณไม่แปลกใจเหรอที่เลขาธิการระดับเลขาธิการพรรคกล้าธรรมเนี่ย
ก็หมายถึงคุณไผ่ ลิก
คุณไม่ได้เป็นรัฐมนตรีสักทีมันต้องติดอะไรอยู่สิอะไรอย่างนี้ไง
อ่า
ก็ไล่ยาวมาเลยตั้งแต่คดีที่ จำได้ไหมที่ตอนนั้นมีมีการจัดการเดี๋ยวนะแกเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนแกชี้แจงเรื่อง สองแสน บาทก่อน
ค่ะ
ชี้แจงเรื่องจักรยานคู่บุญก่อน
อ่ะ
เพราะว่าไปโดนร้องปปชไง
ถูก
ใช่ไหม
คุณไอซ์ก็พยายามอธิบายนะคะไอ้เรื่องจักรยานของตัวเองเนี่ย
อ่า เนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะจักรยานรวมกันมูลค่ามันไม่ถึงแล้วทำไมคือคือชี้แจงความโปร่งใสนะครับแล้วก็ไปเล่นคุณไผ่ตรงว่าอย่างนี้เท้าความเรื่องคดีรถหรูสำแดงราคาเท็จใช่ไหมแล้วก็มีคนที่มาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
หลายต่อหลายคนบางคนก็ถูกดำเนินคดีนะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับทางคุณไผ่นะครับอย่างกรณีตอนนั้นเนี่ยบอกว่าคุณไผ่วันพอยต์ลองไป search ดูสิก็จะเจอประวัติหมดเลยลองเข้า Google search ดูตอนนั้นบอยยูนิตี้หรือว่าอินทรศักดิ์เตชะธีรศิริก็โดนดำเนินคดีไปนะครับก็มีคุณไผ่เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องตรงไหนครับก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
มีการให้โจทย์โอนเงินลงทุนเข้าบัญชีเงินฝากของอดีตแฟนนะฮะแม้คุณไผ่จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจแต่หลังจากที่บอยยูนิตี้ถูกดำเนินคดีนะฮะก็ต้องใช้เงินประกันตัวก็มอบหมายให้คุณไผ่ติดต่อขอเบิกเงินนี่คือมันก็เชื่อมโยงกันแบบเนี้ยนะครับ พยายามจะชี้เห็นเรื่องของคดีเก่าตรงนั้นรวมถึง เรื่องของการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินเมื่อพ้นจากตำแหน่งด้วยว่าชี้แจงต่อปปชครบถ้วนหรือไม่พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
อืม
นี่โหคุณผู้ชมลองตามอ่านดูแล้วกันแต่ตอนนี้ร้อนแรงมากสองคนนี้นะ คือแค่ปะทะคารมนี้ไม่เท่าไหร่ คุณต้องไปดูคอมเมนต์ โอ้โหในคอมเมนต์นี่ก็เป็นไฟเลยแฟนคลับของแต่ละคนน่ะ
เนาะ
โอ้โหแรงมากจริง
ใช่
นะฮะล่าสุดคุณไผ่เขาโพสต์อย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะจ๊ะน้อง เรื่องเบนซ์เลสซิ่งเขายกฟ้องและเขาหมายรถหรูนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับยาเสพติดใดๆทั้งสิ้นอย่าทำร้ายเหยื่อเลยเพราะวันนี้เขาเป็นเหยื่อมาทีหนึ่งแล้วเช็คข้อมูลดีๆก่อนรอเดี๋ยวนะจ๊ะ
นั่นยังไม่หมดนะเดี๋ยวต้องรอภาคต่อนะคุณ
นี่ เออ แท็กชื่อไอซ์รักชนกด้วย
เออ
ไอซ์เองก็เหมือนกับมีการตอบกลับด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ได้เอาภาพขึ้นมาไหมไผ่ลิกอะไรอะนะฮะอ่านี่ก็เป็นเขาเรียกการตอบโต้
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทั้งสองคน
ร้อนแรงจริงในโลกออนไลน์
ร้อนแรงร้อนแรง
ในเพจ Facebook ของทั้งคู่นะคะ
ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณไผ่ที่บอกให้รอนะให้รอมาชี้แจงเดี๋ยวจะมาอธิบายเนี่ย รอฟังดู
ใช่ค่ะ
อีกยาวครับคู่นี้
เอออะ